บ่บ่บ่กลับหรอกแม่นความเขาโอ้ยออกมามาออกเก่าหนึ่งโอ้ยโอ้ย
พ่อสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดี
อ่ะเนี่ยค่ะเอาย้ำเข้าไปใกล้ๆนะพี่น้อง จะได้ยินชัดๆนะคะ สวัสดี วันนี้วันที่
ที่สิบ
สิบนะพ่อเนาะ
เออวันนี้วันที่สิบ
ค่ะ
วัน
วันนี้เป็นวันอังคาร
วัน อังคาร
แมน
อังคารที่สิบ
พ่อถามหาหนูอยู่เนาะว่าหนูบ่มาเนาะ
เออ
บางเทื่อมาก็บ่เห็นเนาะ
ตามหาตัวบกเห็นมาเห็นแต่เล่ามาหมดไปท้ายบ่บ่มาบ่มาว่าท่านมีแต่ตรงเขา
อืม
มาว่าโอ้ย
เมื่อนั้นหนูเป็นหยังหนูบ่สำบายพ่อโอ้เมื่อนั้นหนูบ่สำบายหนูเลยบ่ได้มา
บาทนี้
หนู เป็นไดงวดที่แล้วหมานบ่
งวดที่แล้วบ่ถือบ่ถือเจ้าบาทมันก็บ่ไกล
เลขบ่เข้าแม่นบ่พ่ออืม
คันถือก็ถืองวดนี่ล่ะบ่ถืองวดนี่ก็โอ้ยสุดคู่เลย
ค่ะ งวดที่แล้วบ่ถือก็สิถืองวดนี้ล่ะว่าติ
เออมันสิแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
จังว่า
อืม
สี่แปด
งวดนี้บ่
งวดนี้
บอกแล้วบ่นี่
บอกแล้วเรื่องนี้
บอกแล้วเดี๋ยวนี้
แต่ว่ามันสิเฮ็ดจังไดเท่านั้นล่ะมันสิอยู่หรือสิออก
อืม ค่ะ
คันอยู่ก็คือถือสี่แปดกับสิบสอง
อืม ค่ะ
แล้วมันมีเลขสองตัวเลย
อืม
ล่างบนก็คูณเอาตัวบวกเอา
ค่ะ
ของมัน
ล่างบนคูณเอาแม่นบ่
อืม
คือว่าแหล้วเนาะงวดบางหันนั่นพลาดงวดนี้บ่ให้พลาดบ่พ่อ
ว่าจังซั่นแหล้วแต่ว่ามันก็ของบ่มีหากเนาะ
ค่ะ
ความฝันเฮาก็ว่ามันก็ฝันดีเว้ย
ค่ะ
งวด
พ่อฝันว่าจั่งใดเนาะค่ะ
ฝันว่าขวดน้ำหอมขวดน้ำหอมมันมีอยู่สองขวด
ค่ะ
มีอยู่สองขวดแล้วมันหมดแล้วล่ะลูกสาวเลยมาเมียนเฮือนให้
ค่ะ
มันเลยเอาขวดน้ำหอมไปถิ่มห้วยห้วยห้วยเอาอันเอาไปถิ่มแล้วเลยพอแต่ห้วยไปถิ่มจะได้ขวดน้ำหอมพอที่เบิ่งมันมีของดีอยู่หันอยู่ว่าซั่น
ค่ะ
เอ้าแม่นหยังเนาะพ่อว่าซั่นเดี๋ยวเดี๋ยวว่าซั่นค่อยสิไปเอาคืนมาให้บ่คืนเอาไว้หั่นล่ะก็ได้
ค่ะ
พอที่เบิ่งเอาดอกว่าซั่นเอาไปถิ่มไว้ไสว่าซั่น
ค่ะพ่อ
บาดนี้กดว่าเขาก็บ่หันแหละเอามาบาด พอมาเบิ่งอยู่ตู้ของเก่ามันตั้งพ่อบ่อยู่ของเก่าสองอันน่ะ
ค่ะ
มันมาจังไดมันลักเอามาให้บ่มันลักเอาขวดน้ำหอมนี่มาส่งบ่
ค่ะ
ไปยังพ่อ
บ้านนี้
ต้องให้ว่าขวดน้ำหอมน้ำหอม
ว่าเว้าขึ้นกวนเว้าขึ้นฝัน
อ๋อพ่อฝันบ่
บ้านนี้ก็เลยเอาพอมาเอาเราบ่ว่าซั่นมาบ่ได้ไปเอาแต่ว่ามาแล้วว่าซั่น
ค่ะ
มันมาอยู่ของเก่ามันแล้วว่าซั่นข้อยก็บ่ได้เอาไปส่งเลยหรอกว่าซั่น
ค่ะพ่อ
เออบ่ได้เอาไปส่งก็ดีล่ะมันไปมาเอาเองถือว่ามันดีตัวจังซั่นว่าซั่นบ้านนี้ของดีอยู่ในขวด
ของดีอยู่ในขวดก็มี
อยู่ขวดอยู่ขวดน้ำหอมแล้ว
โอ้ ของดี
มันว่าจักแม่นไผเป็นผู้ว่าบาดแต่ว่าได้ยินใจหู
อ๋อ จ้ะ
ห้วย
มีคนซิมบ่พ่อ
แม่นหยังของดีอยู่ในน้ำหอมอยู่ในขวดน้ำหอมว่าซั่นนี่มาเบิ่งเบิ่งหั่นเบิ่งแล้วก็เจ้าก็มานี่
ครับ
<laughs>
มันมีเลขสิบสองอยู่หั่น
โอ้เห็นเป็นตัวเลขเลย
เออ
แสดงว่าผีบอกก็ขึ้นนี่
มันเป็นตัวเลข ขวดหนึ่งกับสิบสองขวดสองกับสิบสองคือกัน
ค่ะ
ไม่
บ้านนี้น้ำหอมก็สองขวดเลขก็ให้ออกสิบสองอยู่ในขวด
เห็นตัวเลขในขวดเลยสิบสอง
ตัวเลขอยู่อยู่ในขวดนี่ก็สิบสองขวดอันนี้ก็สิบสอง
สองขวด
สองก็สองขวดก็ตัวเดียวกัน
เลขตัวเดียวกัน เลขสิบสองคือกัน
เออขวดน้ำหอมนี่ก็สองขวดมันก็ถือ
ครับ
คันมันที่ถือมันถือกันบ่ถือก็
สิบสองบวกสิบสอง
แล้วแต่ สิบ
ยี่สิบสี่อ๋อสิบสองก็ได้นะพอเนาะ
ก็มีสิบสองกับสองสี่
เออสิบ เออสิบสองกับสิบสิบสองสองตัวแล้วก็
ฝันเมื่อคืนนี่
สองยี่สิบสี่กับสี่แปด
ฝันเมื่อคืนนี่ก็เลยไปเห็นอยู่ในขวดเลย
เออไปเบิ้งมือเช้านี่
<laughs> โอ้
เบิ้งเราเจ้าก็มานี่
ครับ
ค่ะ
โอ้ยมึงเด้อมึงเด้อ
ได้จังหวะแอดมินมาพอดีเนาะพ่อ
จนเลยว่า
ครับ
มันถือกระถือกงวดนี้เด้อเจ้าที่เจ้าฐานอย่าให้หลุยให้เสียไปใส่ระบาดมันเมดแมว
โอ้แสดงว่าเจ้าที่มาบอกก็คืนนี่
จักแล้วแต่ว่า
ตื่นมาก็มาเบิ่งเลยสิ
เออมือเช้าก็มาไปเบิ่งเบิ่งแล้วเจ้าก็รถสอดก็มาห้วย
ก็บังเอิญพอดีแท้
รถคันที่ลำลำมารถไฟโน่มาบาดนี่ว่าซั่น
รถคันนี้คือคุ้นๆบ่วะติ
ครับ
เออว่าเทิงว่าคือสิมีผู้มาเอาไปเบิ่งคนบ่ว่าซั่น
ค่ะ
คิดว่าแนวมันมีผู้มาเอาไปเบิ่งเขาป่วยเขาหยังเขาเป็นฝี
อืม
อ๋อ
ฝีหัวออกหัวเอียน
พ่อไปรักษาเพิ่นบอก
รับไปรักษา
อ๋อพอรักษาฟรีพ่อ
อ๋อ
ฝี
เป่าบ่พ่อ
รักเป่า
เป่าฟรีจังซี่บ่
มันเป่าฝีมียาผ้าพร้อมฝีหัว
โอ้
อ๋อ
เอียน
โอ
ครับ
ฝีบักหลายหูน่ะนะ
้
ครับ
สองสามหู
โอ้
ฟรีน่ะ
พ่อก็เป็นพ่อหมอตัวพร้อมตัวนี้
อืม
เป็นมาหลายปีแล้วปัวคน
โอ้ บ่ฮู้จัก
ป๊า
อันเป็น
ด เราก็บ่รู้
งูสวัสด์มูนี่
โอ้
ครับ
พ่อเป่าแม่นบ่
เป็นงูสวอกสวัสด์
พ่อเป่าแล้วมันหายอยู่บ่คะ
เป่างูสวัสด์นี่เป่าเอา
เป่าแล้วหายบ่คะพ่อ
หาย
โอ้
โอ้มีวิชาเป่าเนาะมีคาถาเนาะนี่เนาะ
มวยมีคาถาตัว
ครับ
แล้วเป่ามันโน่นกับเจ้าเขาก็มาปองค่ายบางวันละข้าน
อ๋อ
พ่อก็มีครูบาอาจารย์คันซั้นเพิ่นก็สิบ่เห็น
มวยมีตัวเนาะ
ครับ
ซั้นเพิ่นสิบ่เห็นว่าผีมาหามาบอกเลขบ่แต่ว่างวดนี้นี่เป็นฝันจักผีหรือคนบาดนี้มาบอกเนาะ
บ่รู้จัก อืม
จักผีให้คนเขาว่าของดีอยู่กวนน้ำหอมเด้อมาสั่นมัน
อ๋อ
ห้วย ก็พอดีขึ้น
ค่ะ
คิดว่าโอ้ยอีเดือนมาเอาไปเมียนเตรียมใส่นอกกวนน้ำหอมว่ามันแม่นๆเอาไปอีดี
ครับ
ค่ะ
ก็เลยฟ้าวว่าในนั่นแล้วก็ฟ้าวออกไปเบิ่ง
ตื่น ตื่นขึ้นมาก็ไปเบิ่งเลย
ไปกวนน้ำหอมพระตั้งเพราะว่าโอ้ยว่ามันมันมาเมียน มันยังอยู่ตัวนี่
ค่ะ
ขวดเขาเขาเอาขวดว่าขวดน้ำหอมก็เอาไปสองขวด ย่างขวดนั่น
ค่ะ ค่ะพ่อกดไมค์แล้ว อืมเอา อย่าฟ้าวโทรมาเด้อพี่น้องค่ะ
อ่ะ พ่อตั่งกำลังเล่าความฝันอยู่ครับ
โทรมาโลด
ครับ
ค่ะ
ตัวผัก
มันอัดคลิปอยู่นี่แล้วพอกล่องมันว่าหลายตัวอัด F คลิปให้ เอฟ ซี นั่นเบิ่งก่อนอ่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยว แอดมินให้เขียนตัวเลขให้จะเขียนตัวน้อยหลาย
โอ้ยบ่น้อยดอกซ้ำเหนียวโลดเห็นอยู่แล้ว
แม่นบ่ <laughs> ครับ
เขียนตัว
เออ
เอาพ่อเล่าให้ฟังใหม่
ใหญ่ๆเอฟ ซียังจะได้เหลียวเห็น
เราเอา
ก่อนนะ
ชัด
ฮะ
ๆเนาะ
เล่าให้ฟังใหม่ก่อนนะความฝันครับ
ให้เราอยู่บ่
ความฝันนี่คือเกี่ยวกับขวดน้ำหอมนี่เนี่ยเนาะพ่อเนาะ
กวดคือเกี่ยวกับกวดน้ำหอม อย่าเอาไปลงเลยเราอยากให้คน
บัดนี้คือ เลขมันจะอยู่ในขวดน้ำหอมนี่บ่ค่ะ
เออ
เห็นเป็นตัวใดก็พ่อ
สิบสอง
หนึ่งสอง หนึ่งสองนะพ่อเนาะ
อืม
สองขวดตัวเดียวกัน
สองขวด มันก็สองขวดมันก็เป็นสองหลังอยู่แล้ว
สองสี่เนาะบวกกันเนาะ
เออสองขวดสองสิบสองสองยี่สิบสี่
ครับ
ต้นตัวคันตีไก่
เอาตีเพื่อไว้เนาะครับเนาะ
บานี้
สองสองเอานำอยู่บ่
สี่แปดเขียนเลย
โอ้สี่แปดเขียนไว้พร้อม
ฮะ
สี่แปดเขียนพร้อม
แต่มันจะใช้เนาะพอสี่สี่แปดนี่
สี่แปดในกวดเขาบ่เอาเขาบ่เอาไปถิ่ม
ฮะ อ๋อ
อืม
เพราะว่ามันยั่งอยู่หัน
มันมีเลขอยู่หันบ่
ครับ
เออมันมีเลขอยู่หันสี่แปด
อ๋อ
ครับ
วันที่วันที่
โกโล
อืม
มันมีเลขสองตัวมันมีสิบสองกับสี่แปด
ครับ ทั้งสองขวดเลยเป็นบ่
เด่น เออ
อืม
อืม คุณพ่อ คุณพ่อมีเบอร์โทรบ่
นี่ มี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรพ่อลงลงน้ำเอาพ่อต่างเบอร์ยังพ่อ
เอาเบอร์โทรพ่อลงนำ ใส่พี่มันน้อยโพด
เออเดี๋ยว
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เออ ห่วยบ่แม่นศูนย์หกสองแม่
ศูนย์หกสองเอาเอาไหมหาไม่ก็ได้
ลืมลืม คาคา เออ
เอาศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง เก้าเก้าหนึ่ง
เก้าเก้าหนึ่ง
เออ เจ็ดสองเจ็ดสาม
เอาเบอร์ให้
เจ็ด
เอฟ ซี เลยเนาะคันผู้ใด
สอง
อยากถามคุณพ่อนะคะ
เจ็ด
ว่า
สาม
ฝันว่าจั่งใด
เพื่อแอดมินบ่ได้มาเนาะครับเนาะไก่เพิ่น
เออ
เอาเบอร์แอดมิน
โทรมาเอาเลย
เออ
ลง
วันที่งวดวันที่สิบหกตุลาคม
อืม
สี่แปดนี่ได้มาจากไสก็พอ
จาก
จากขวดคือกันนี่บ่
จากขวดคือกัน
อืม
อื ม ขอตัง
เพราะว่ามัน มาเป็นแปลกๆมันว่าหามันแม่น
อิหยัง
ขอตัง
มัน
คือเฮ็ดหลายอันแท้
สองอัน
คือมันยม
มันบ่เคย
พูด
มันยม
มาฝัน
คุยกับตาคุณ
มันบ่เคยมาฝันจังซี่มัน คือมาฝันแนวนี้คือมันสิ
ค่ะ
ถือป้งบ่บาดมันยังว่าว่าอยู่
ว่าจะได้ก็พอมันสิโป่งหานี่บ่
สิ คันป้ง คันเลขต่ำก็บ่ เกินหรือสิบสอง
ค่ะ
คันเลขสูงก็บ่เกินสี่แปดคิดว่า
ค่ะ ประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
อืมประมาณนี้ล่ะว่า
อ่ะสรุปตัวเลขคุณพ่อคะ
คิดว่าที่
สรุปตัวเลขก็คือ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสี่
สองสี่สี่แปด
สี่แปด
ไหนพ่อเธอ
เนาะคุณพ่อแค่นี้เนาะพ่อเนาะ
ก็เลยอ่ะ
ให้พ่อ
เอาให้พ่อโชว์ให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนนะเอา
โซ่ใส่เอิร์กแค่อ่า
เป็นเลขความฝันของพ่อตังนะครับพ่อตังกับฝันเมื่อคืน พอดีแอดมินกัน เดินทางมาหาแต่เสา พอง่ายๆคือนั้นบ่เห็นไหม นั่นล่ะ
โอเค
<laughs> ได้ชัดเจน
นะคะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขของคุณพ่อตั่งนะคะสำหรับความฝันเห็นเกี่ยวกับขวดน้ำหอมนะคะ
อ่ะเบิ่งคักๆนะครับ
เพิ่นตีเลขออกว่าเพิ่นเห็นเลขอยู่ในขวดหนึ่งสอง สองสี่และสี่แปดเนาะพ่อเนาะ
อืม
อันเบอร์โทรของคุณพ่อนี่ฝากไว้คันผู้ใด อ่าว่าย่านบ่ทัน นะคะก่อนเลขสิออกโทรมาหาคุณพ่อก็ได้เด้อพี่น้องเด้อศูนย์หกสองเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามมาสั่น นะคะ
เป็นคนหรือเป็นผีมาบอกพ่อ
จักอันนี้
บ่รู้จักเนาะบ่รู้จักคน
แต่ว่าเว้าเสียงมันเป็นเสียงคนนู่นน่ะ
อืมพอแล้วพ่อ
ครับเสียงคน
ผีกับคนมันก็คือกันนะเนาะ
เอาลงเลยพ่อพอแล้วเอาลง
ครับ
เรื่องมัน
อืม
ค่ะบ่รู้ว่าเป็นผีหรือเป็นคนเนาะพ่อเนาะแต่ว่าก็ถือมาให้โชคเนาะพ่อเนาะ
แถว บ่บ่ฮู้ เออจะถือว่า
อ่ะ
เขาว่าซ้ำนั่นก็
จ้ะ
พ่อ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม